กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับท่านเมื่อวานนี้นะครับที่ได้มาครับสำหรับวันนี้ไม่มีครับสำหรับปีพศนี้ครับยอมรับเลยว่าไม่มีจริงๆครับ แต่มีพระเสียงเรียกเหมือนกันครับแต่เป็นปีที่ผลิตเยอะแค่นั้นเองครับท่านแต่สำหรับปีนี้ เรามาดูครับว่าเป็นปีนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูครับลักษณะของเหรียญนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับท่าน สีทองจะกลายเป็นสีดำไปเสียแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ สุดยอดไหมคมชัดเจ๋วมากครับตัวซื้อชัดเจนมากบรมรูปพงศ์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากครับท่านดูดีๆนะครับสุดยอดจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วพระบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยสุดยอดไหมเหรียญนี้ คมชัดเจ๋วมากครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างบ้านนะครับท่านมันจะเห็นรอยบุบรอยบี้ไว้ชัดเจนครับแต่สำหรับเหรียญนี้ ไม่มีเลยนะครับบรมรูปพระองค์ท่านรอยขีดข่วนนี่ไม่มีเลยนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองนี่กว่าครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับท่านดูใกล้ไปเลยดีกว่าครับรู้สึกว่าจะ เหรียญนี้จะมีการสึกหรออยู่นะครับท่านไม่ใช่ไม่มีครับมีแน่นอนครับท่าน นี่ครับเช่นจุดนี้จุดหนึ่งแล้วครับ มีการสึกหรออยู่พอสมควรนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทพศนี้ครับ มีครับมีตำหนิแน่นอนครับจะเป็นการ เรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับโอ้ยไม่ไหวแล้วพี่น้องปวดหัวมากเลยเนี่ยผมสงสัยจะได้เลิกรีวิวเหรียญนี้แล้วครับ ด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาสามตัวแล้วชิดกันอยู่ที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สองห้าสามแปดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับแต่ลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอารีนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับสำหรับปีสองห้า สามแปดนี้นะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่ ส่วนเหรียญที่ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญตรงนี้นะครับสำคัญตรงที่เหรียญที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนนี่นะครับท่านตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ